ส่วนเรื่องการเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ อย่างที่เราอธิบายไปว่าฝั่งของผู้ชายเนี่ยจะต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงจะเยี่ยมได้
ค่ะ
ส่วนฝั่งของผู้หญิงเนี่ยนะฮะสามารถเข้าเยี่ยมได้วันนี้แล้ว เห็นบอกว่าก็มีญาติของบอสมินพิชยาเนี่ยเดินทางเข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่หน้าทัณฑสถานหญิงกลางนะครับ มีการเปิดให้ญาติสามารถเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาหญิงในคดีนี้ได้นะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวมาทำข่าวกันเป็นจำนวนมาก เห็นบอกว่าก็มีญาติของบอสมินเนี่ยนะฮะก็เดินทางมาเข้าเยี่ยม รวมถึงเห็นบอกว่ามีคนที่คล้ายกับเป็นญาติของบอสสวยนะฮะก็ก็เดินทางมาด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ทีมข่าวไปสอบถามทางด้านคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผอ.กองทัณฑวิทยา ในฐานะที่เป็นรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ท่านก็บอกว่ากระบวนการหลังจากกักครบ ห้า วันนะครับ จะมีการนำตัวผู้ต้องขังทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่แดนระหว่างพิจารณาคดี ซึ่งสุขภาพของผู้ต้องขังหญิงในคดีนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง มีเพียงบางคนที่ต้องพบแพทย์ด้วยอาการเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นตาแห้ง มีไข้เล็กน้อย ส่วนของบอสมินเนี่ยไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษ เรื่องความเครียดก็สามารถปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ไม่ถึงขั้นปกติทั้งหมดนะครับ เพราะการเข้ามาอยู่ในนี้ต้องใช้เวลาปรับตัวสำหรับการดูแลผู้ต้องหาระหว่างพิจารณาคดีจะมีความแตกต่างกับดูแลผู้ต้องขังเด็ดขาด ทั้งเรื่องทางกายภาพก็จะมีการแยกกันอยู่ไม่ปะปนกันบอกแบบนี้นะ และผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีผู้หญิงเนี่ยสามารถไว้ผมยาวได้ เพียงแต่ต้องมัดต้องรวบให้เรียบร้อย หรือถ้าร้อนแล้วอยากตัดผมก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยระหว่างนี้ทนายความสามารถเข้ามาเยี่ยมได้ทุกวันและไม่จำกัดเวลา ส่วนทางญาติจะสามารถเข้ามาเยี่ยมได้วันละหนึ่งครั้ง ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจองเยี่ยมญาติออนไลน์ผ่านทาง video conference ก็ได้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้มีญาติทั้งหมด สาม คนติดต่อเข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขัง ซึ่งทาง ราชทัณฑ์เนี่ยนะครับก็บอกว่าขอไม่แจ้งนะว่าเป็นใคร เพราะจะกระทบกับสิทธิ์ของผู้ต้องขัง โดยคนที่ติดต่อเข้ามาเยี่ยมเป็นพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ในการพบทนายความเพื่อเตรียมต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ ซึ่งตลอด ห้า วันที่ผ่านมายังไม่มีหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องติดต่อเข้ามาสอบปากคำผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มเติม ส่วนผู้ต้องขังชายเท่าที่มีการประสานกับทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ทราบว่าคนที่มีอาการป่วยก็คือบอสวินที่เป็นมะเร็งนะครับ ก็จะได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์อย่างต่อเนื่อง ส่วนต้องย้ายไปที่โรงพยาบาลทัณฑสถานหรือไม่นะฮะ เอ่อ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนบอสชายทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่เราอธิบายไปนะครับว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงจะสามารถเข้ามาเยี่ยมได้ เพราะว่านับตามเวลาของบอสพอลที่เข้ามาหลังสุดนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวตามกันต่อเรื่องของหมายจับล็อตที่สองด้วยนะคะ
อืม